เราเคยชินกับความแน่นอนว่าชีวิตที่เป็นอยู่ตรงนี้แหละคือดีที่สุดแล้วแต่พอมีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนดังนั้นถ้าเป็นอย่างที่พระคุณหลวงพ่อบอกก็คือถ้าเรามี
ไม่ใช่ ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนต่างหาก ใช่ไหมคนส่วนใหญ่ชอบพูดเนี้ยความแน่นอนคือความไม่แน่นอนถ้าพระนิพพานเป็นของแน่นอนจะไม่แน่นอนได้ยังไง แต่อนิจจังนี่สิอนิจจังคือความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่แน่นอน ทุกอย่างไว้มันวางอยู่บนความไม่แน่นอนทั้งนั้น ใช่ไหม
งั้นแสดงว่าถ้าเรายอมรับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาได้ว่าความไม่แน่นอนมันคือความแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปแล้วก็เราก็เห็นว่ามันอาจจะมีวิกฤตอย่างอื่นที่มันหนักกว่านี้เสมอแต่ถ้าเรามีปัญญาสามารถจัดการได้
ยอมรับแบบมันใช่แต่เมื่อยอมรับแล้วต้องมีการปรับปรุงแล้วก็แก้ไข แล้วดำเนินต่อ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะมองว่าธรรมะมีแต่ให้ยอมรับ แล้วไปจบอยู่เท่านี้ยอมรับแล้วนั่งง่อยเหรอไม่ใช่ยอมรับแล้วปรับปรุงแล้วแก้ไขแล้วดำเนินชีวิตต่อเพราะมันยังไม่ตาย ถ้าจะไม่ดำเนินต่อก็คือร้อยเขาเข็นเข้าเมรุอย่างเดียวทุกวันนี้เป็นอย่างนี้นะนี่จำไว้นะนอกจากยอมรับแล้วต้องมีปรับปรุงแก้ไขดำเนินต่อ ถึงจะไปรอดถึงจะไปได้
แล้วเป็นไปได้ไหมเจ้าคะที่เราสามารถมองว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสทำให้เราได้เรียนรู้ความไม่แน่นอนแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองให้ไปได้ดีกว่าเดิม
สภาวะอย่างนี้มันก็ต้องคิดอย่างนี้แหละเพราะมันไม่มีอย่างอื่นนะ ถ้าเราไม่คิดในทางดีใจเราก็จะเสียไปตลอดนะ มันต้องเป็นอย่างนั้น <coughs> มันเอาง่ายๆดิ ทุกวันเนี่ยอย่างพ่อเนี่ยอยู่เนี่ยภูเขาทั้งนั้น มันแน่นอนจะเมื่อไหร่ ในเขตบ้านไร่เนี่ยพุทธเจ้าตรัสบอกว่าที่ใดที่เคยเป็นภูเขาเนี่ยตรงไหนที่เป็นภูเขาเนี่ยธรรมะก็มีที่ใดที่เป็นภูเขาตรงนั้นเคยเป็นท้องทะเลมาก่อนทั้งนั้น เห็นไหมล่ะไม่แน่นอนน้ำทะเลมันยังหดเหือดหายไปได้ เหลือเนี่ยขี้ตะกอนใต้ท้องทะเลนะ อันนี้พูดถึงเรื่องของธรรมนะถ้าไปพูดถึงเรื่องหลักธรณีวิทยาก็บอกว่าภูเขาเกิดจากแผ่นดินมาชนกันเพราะว่าไม่ใช่ <coughs> เอาหลักสูตรผีดีกว่า หลักสูตรผีหลักสูตรเทวดาเขาบอกงั้นนะ <laughs> หลักสูตรวิทยาศาสตร์เราไม่เอาไม่เถียง
แล้วผีบอกไหมว่าปลายปีจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่
<laughs> หลักสูตรผีไม่ใช่เหรอครับ <laughs> เห็นผีชอบมาเข้าฝันบ่อยๆ <laughs> เผื่อว่าใครเขาฟังเขาก็จะได้แบบว่า
ผีก็พูดไปเดี๋ยวเขาหาว่าอยู่กับผีอีกอะ
เอาเราพูดเราเรื่องความฝันเห็น
คำว่าผีนี่หมายถึงว่าคนที่ตายไปแล้วนะความหมายของพ่อนะ ที่ตายไปแล้วตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาทั้งหมดเนี่ยผีทั้งนั้นน่ะผีใหญ่ ว่าภาษาเรานะภาษาคนบ้าๆบอ
นะคือถ้าเชื่อเนี่ยก็ต้องเชื่อผีนะมันไม่มีหลักฐานอะไรที่ว่าจะ
ๆแต่ต้องเชื่อนะ ใช่ใช่
เรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรยืนยันได้เนาะ
ใช่
คือหลวงพ่อท่านก็เล่าความฝันให้ฟังวันนั้นนั่นแหละ
มันมีเรื่องเครียดหลายอย่างถ้าเกิดคนคิดไปแล้ววางไม่เป็นก็จะไปเครียดอะไรกันไปเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอ้าวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บไอ้โรคระบาดทีนะอ้าวแล้วมาเรื่องทำขนมทำเค้กอะไรเนี่ยเห็นไหมทำเป็นรูปพระรูปอะไรแล้วก็คนมันก็มาทะเลาะกันอีกว่าโอ๊ยควรไหมไม่ควรเนาะอะไรอย่างเงี้ย <coughs> นะ ส่วนหนึ่งก็บอกว่า ก็ปล่อยไปสิเพราะเขาทำอาชีพของเขาเป็นอาชีพ ก็ไม่ได้ว่ากันนะมันก็เป็นสัมมาอาชีวะถ้าพูดถึงเนี่ยสัมมาอาชีวะจะขายของขายอะไรก็นั่นไปแต่ถ้าเป็นการขายการค้าการทำงานแล้วไปรบกวนจิตใจคนอื่นเขา ไปทำให้คนอื่นเขาเนี่ยเรียกว่าอะไรเขานับถือเขาเคารพสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เคารพนบไหว้เป็นสิ่งที่เป็นอนุสติเป็นอุเทสิกะเจดีย์ อันนี้เอามาทำอย่างนี้ไม่ควรเนาะไม่ควรหาเรื่องตายเองหาเรื่องฉิบหายเองนี่พูดไว้เลย ใครที่เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเป็นของเล่น รอวันฉิบหายได้เลยไม่ต้องสาปไม่ต้องแช่งเพราะมันเป็นมาทุกยุคทุกสมัย นี่ก็เป็นคำตอบอยู่แล้วว่าควรหรือไม่ควร <coughs> นะ ที่ชอบมาอ้าง <coughs> พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้ยึดติดไม่ยึดติดมึงทันพระพุทธเจ้าไหม มึงทันนะได้ฟังจากพระโอษฐ์ไหม อะไรต่ออะไร โอ้ย บ้าตำราหนอนแท้คัมภีร์กันเยอะแยะทุกวันนี้แล้วก็เอาความเป็นหนอนตัวเองมาอวด หนอนก็ยินดีกับหนอนหนอนก็ยินดีกับในความอวดของตัวเอง ว่าเฮ้ยเขาทำเป็นอาชีพนะมันสมควรแล้วอย่าไปว่าเขาว่าอะไร บอกเลยว่าต่ำถ้าคิดอย่างนั้นความคิดมีอยู่เท่านั้นเนี่ยคือต่ำมากเป็นคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะอะไรเลย ธรรมะต้องรู้จักกาลรู้จักเวลารู้จักควรรู้จักไม่ควรรู้จักบุคคลรู้จักตัวตนเราเขาไปดูในสัพพุริสธรรม7มีอยู่ไม่พ่อไม่ต้องนั่งอธิบายเดี๋ยวนี้ค้นคว้าหาได้สัพพุริสธรรม7ประการมีอะไรบ้าง <coughs> ให้เอาตรงนี้มาเทียบแล้วก็จะรู้ว่าคำตอบคือไม่ควรคำตอบคือผิด ไม่ใช่
อะไรที่แบบว่าทำไปแล้วคนทะเลาะกันเนี่ย ใช่ไหมพูดไปแล้วทำแล้วคนทะเลาะกันเนี่ยไม่ควรพูด
ใช่ คื อ คนทำเขาไม่คิดว่าจะต้องมีคนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
งั้นเราอย่าไปทำดีกว่า ถึงจะทะเลาะไม่ทะเลาะยังไงก็ไม่สมควรอยู่แล้วเอาของสูงมาเป็นของต่ำเอาของสูงมาเป็นของเล่นอันนั้นผิด นะแต่ว่าบอกได้เลยคนที่มาสนับสนุนนะว่าดีแล้วทำไปเถอะอย่าไปยึดติดเลยทำไปมันเป็นขนมมันเป็นเค้กเป็นอะไรต่ออะไรพวกนี้ใจต่ำไม่รู้จักของสูง ก็เลยก็ต้องไปทางต่ำเป็นธรรมดาเดี๋ยวพ่อพูดให้ฟัง ไม่มีความจำเริญหรอกมีแต่ความจิบหายย่อยยับดับไปเพราะเอาของสูงมาเป็นของเล่นไม่มีใครก็ทำ มีใครก็ทำเอาง่ายๆที่เอาแค่รูปพ่อรูปแม่ตัวเองถ้าตัวเองไม่คิด
อย่าง
ก็คือเอามาใส่ในกระเป๋ากางเกงท่านเนี่ยแล้วก็นั่งทับไปทุกวี่ทุกวันอันนี้ก็ยังต่ำอยู่แล้ว นะยังต่ำอยู่แล้วเพราะอะไรคนสมัยนี้มันมีอยู่กลุ่มหนึ่งมีอยู่พวกหนึ่งที่พยายามจะสอนว่าพ่อแม่ก็คือปล้ำกันเองแล้วออกท่านออกมา ก็มีหน้าที่เลี้ยงดูไปสิ มันต่ำแต่ความคิดนะพวกนี้ไม่รู้จักธรรมะไม่รู้จักคุณงามความดีตีคุณค่าของความเลวความชั่วความดีความร้ายแยกไม่ออกเลยแล้วเอามารวมกันเลยกลายเป็นกูจะทำอย่างเงี้ย เนี่ยกลายเป็นอัตตาของตัวเอง
ขนาดพวกจบด็อกเตอร์มันยังคิดแล้วมันมีเนี่ยที่ออกข่าวที่ว่าคนเขาจบด็อกเตอร์
ผิด
เขาบอกว่า
อย่าพาดพิงใครนะ
ไม่คุณด็อกเตอร์เยอะแยะไปหมดทั่วโลก
อย่าพาดพิง เหรอโอเค
มันมีอยู่คนนึงเราไม่รู้ใครแต่ว่ามันมีเป็นด็อกเตอร์เขาบอกว่า เราไม่มีหน้าที่ที่จะต้องสำนึกบุญคุณพ่อแม่
โอ้
เพราะว่าพ่อแม่ทำให้เรามาเกิดขึ้นมาเองนี่คือไอเดียความคิดของเขา
นั่น สอนอย่างเลวนะ สอนเลวไปเลย
ใช่ไหมปัจจุบันเป็นอย่างนี้
มันเป็นพวกมีปัญหานะพวกนี้เป็นพวกมีปัญหาและระดับจิตภาวะจิตต้องมีปัญหาอย่างถึงได้สะสมอบรมความคิดตัวเองได้เป็นแค่เท่านั้นนะ ดังนั้นก็มันจะมีคนมาถามนักหนาเหมือนกันเนี่ยว่าโอ๊ยหลวงพ่อมันไอ้เรื่องเนี้ยมีความคิดว่ายังไงหลวงพ่อไม่อยากจะยุ่ง ไม่อยากจะยุ่งแต่ว่าเห็นแล้วเราก็มันไม่ใช่แล้วมันผิดทาง ของที่เคารพนับถือกันเขาทำมาจากไหนแต่ไรทำมาจากนู่นเอาแค่ไม่ต้องไปไกลเอาไอ้ขยุรัตนโกสินทร์หลวงปู่สมเด็จโตวัดระฆังทำพระพิมพ์แจกเพื่อเป็นอนุสติเป็นอุเทสิกะเจดีย์เครื่องระลึกยึดโยงใจให้นึกถึงคุณงามความดีที่พระเจ้าทรงสอนเราเห็นพระเครื่องแล้วโอ้พระเจ้าสอนเราให้ทำความดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างน้อยมีศีลห้า สวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะลูกนะรักษาศีลห้านะนี่มันเป็นเครื่องระลึกแต่เรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์เรื่องอะไรก็เป็นเรื่องที่ถ่ายทอดพลังจิตอาราธนาบารมีคุณพระประทับลงไปก็มีความศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์เกิดขึ้น อันนี้อย่างหนึ่งแต่อย่างบางคนบอกอันนั้นมันเค้กอ่ะเขาไม่ได้เสกไม่อะไรแต่มันควรไหมเอาสิ่งที่เขาเคารพมาทำเป็นของเล่นของกินไม่ใช่นะ แต่ว่าสิ่งอะไรที่เขาเคารพนับถืออย่าไปทำเพราะเป็นของที่ละเอียดอ่อนต่อจิตใจของคนที่เคารพนบไหว้นะไม่อย่าไปทำเลิกได้ก็ให้รีบเลิก ฝืนทำไปก็มีแต่ความจังไรเข้าหาตัวเข้าหาครอบครัวตัวเองนั่นสิ่งเหล่านี้ไม่ดีเลย
อาจารย์ที่เขาเป็น ผู้หญิงที่เขาหน้าเหมือนบูลด็อกหน่อยอะ
ทำไม
<laughs> เขาบอกว่าสิ่งนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบว่าไม่ให้ยึดติด ไม่ได้สอนเรื่องวัตถุอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า
นะ
เขาเลยไม่รู้เรื่องเอาแค่ง่ายๆเอาแค่พระโสดาบันขึ้นไปนี่ แค่ถ้าเกิดเป็นพระโสดาบันแล้วจะรู้แล้วรู้การควรการไม่ควร รู้สิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำก็ไม่ได้เป็นมันบ้าตำราคนที่เป็นอย่างนั้นได้มันใครก็พูดได้เนาะ บ้าตำราว่ายกพระไตรปิฎกมาอ้างข้อนั้นข้อนี้ข้อนู้นว่าไปเรื่อยแต่ความเป็นจริงไม่ได้อะไรเลย ก็ไอ้คนอย่างนี้เหรอรอได้ลงอเวจีอย่างเดียวเพราะว่าเกิดมาเพื่อทำลายพระศาสนาแต่โดยแท้ก็มีคนไม่น้อยนะนับถือโอ้ไปปรนนาตัวเป็นลูกศิษย์เป็นอะไรต่ออะไรกันบางวัดก็มีเนี่ย นั่งอ่านพระไตรปิฎกให้คนนู้นคนนี้เขาฟังกันยกมาเลยแล้วก็บอกมาแปลงู้นอย่างนี้แต่พ่อไม่สู้แล้วนะสู้ไม่ไหวเพราะไม่มีความจำแบบขนาดอย่างนั้นเราจำแค่เพียง บางเรื่องบางราว <coughs> มีมาก่อนแล้วในสมัยก่อนนู้นสมัยพุทธกาล
คือนี่ศาสนาผู้ผ่านมา2,500กว่าปีเนาะมัน ทุกวันนี้เราก็เห็นอ่ะ
สมัย พุทธกาลมีพระอรหันต์อยู่องค์หนึ่ง พูดธรรมะแค่เพียงประโยคเดียว เทวดาสาธุลั่น ได้ลั่นขนาดว่าทำเสียงออกมาเป็นเหมือนกับภูเขาลั่นเลยนะคนได้ยินกันทั่วเลยแต่พระอีกองค์ทรงพระไตรปิฎก สาธยายทุกวันพูดธรรมะทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่องค์นี้แค่พูดธรรมะอย่างเดียวว่าร่างกายไม่ใช่ของเราอะไรประมาณนี้พูดเกี่ยวเรื่องธรรมะที่ท่านสำเร็จขึ้นมา สั้นๆท่านไม่เอาเยอะเอาหัวข้อเอาอะไรที่ท่านสำเร็จเทวดาสาธุลั่นเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่นั้นเนี่ยยกมาทั้งทะเล หมาเดินหนีเลย เข้าใจไหมเพราะมันน้ำมันอะไรไม่รู้เอาคัมภีร์เอาอะไรมาอ้างกันไปแต่ตัวปฏิบัติไม่ได้เลยเนี่ยก็ถึงว่างั้นก็ให้เขาสอนไปดิสอนไปเพื่อจะหอบเหวก็ลงอเวจีกันไปสอนผิดไม่รู้เรื่อง แล้วพอพูดอย่างนี้ก็จะบอกว่าอ้าวพระไตรปิฎกผิดเหรอพระไตรปิฎกก็ถูกแต่คนปฏิบัติมันผิดมันเอาอัตตาตัวเองมาใส่แล้วก็แปลออกมาเห็นไหมอย่างของบางที่ที่บอกว่า ศีลมี227ก็ให้ลดเหลือเท่านั้นเท่านี้เป็นอย่างนั้นพระเจ้าบัญญัติมาก็ว่าไปตามนั้นที่ไปอะไร